ชาโกกลางดอนครับ
สวัสดีค่ะ หนูสุพิชาโกกางดอนนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นคน Korat โดยกำเนิดค่ะ ตอนประถมเนี่ยเรียนอยู่ที่ไหว้ย่าโมเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึง Korat ค่ะ ไปที่คลาสคาเฟ่ค่ะเพราะสรรพสินค้าของ Korat ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าหนูโตมอ Korat แต่ทุกท่านรู้ไหมคะว่า ปัจจุบันเนี่ยมีห้างเกิดขึ้นมาเยอะมากๆเลย ไปที่สวนภูมิรักษ์สองค่ะ เอาแล้วกัน หนูได้ไปใช้บริการที่สวนภูมิรักษ์สองเนี่ยบ่อยครั้งมาก ๆ ค่ะ เพราะว่า จะกลับบ้านต้องผ่านทางนั้นค่ะ แล้วก็แต่มีของยังเป็นราคาที่เราสามารถจับต้องได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนู
เลาะกินเลาะเล่นเมือง Korat วันนี้นะคะ
วัน
มีเวลาหนึ่งวันพามารู้จักกับเมือง
จะพา
Korat หน่วยรักษาความปลอดภัยก็ Korat ก็มีเด้อเพลง
หมอ
Korat ก็ร้องอย่างใครก็ตามที่มาเที่ยวเมือง
เพราะ
Korat ก็จะพลาดไม่ได้เลยที่จะไหว้ขอพรคุณย่าคนประวัติศาสตร์ไทยฐานะวีรสตรีกู้เมือง
ราช บุก ใน กอบ
Korat ฐานะที่ฉันก็เป็นลูกหลานคน
ราช
Korat วันนี้ก็ตั้งใจมากราบไหว้คุณย่าโมปกปักดูแลหลานคนนี้คลาดแคล้วจากอันตรายใดๆทั้งปวงเด้อจริงฉันศรัทธาย่าโมมาตั้งแต่น้อยจากการกราบไหว้ขอพรแล้วขอพาไปนี่เลยคลาสคาเฟ่อยู่เยื้องๆกับอนุสาวรีย์คุณย่าโมร้อนๆแบบนี้ก็ขอจิบสักหน่อยที่เหมาะกับการนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือติวข้อสอบ
ช่วย นี่ ความ เสร็จจาก ก็จะ เฟ่ โม ที่
และด้วยสภาพอากาศที่ร้อนคักปานนี้พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องแวะห้างก็
ก็
Korat ก็ห้างร้ายหลายเด้อทั้งเทอร์มินอลเดอะมอลล์เซ็นทรัลเลาะกินเลาะเล่นมาทั้งวันแล้วขอมาออกกำลังกายจักนิดเด้อภูมิรักษ์สองของชาว
มี ก็ ส่วน
Korat เป็นอีกหนึ่งสถานที่ออกกำลังกายที่น่าสนใจมากๆ และสุดท้ายของวันนี้พลาดไม่ได้กับตลาดเซฟวันถือว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดขึ้นชื่อของเมือง
คง ถือ
Korat ไปแล้วอาหารอย่างหลาย
อาหาร
มาเด้อพี่น้องหาเลาะกินเลาะเล่นกับเมือง
มา
Korat บ้านเอง
ก็ดูเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เชิญคุณไพบูลย์นะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็คอมเมนต์คลิปเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ
ก็เป็นที่พา ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ามีการนำเสนอหรือมีเวลามากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับก็จะทำให้มันมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในส่วนหนึ่งก็ขอชื่นชมนะครับก็สามารถ